ทุกคนเตรียมเนื้อเตรียมตัวฟังธรรมบรรยายเนาะสดๆพร้อมๆกันนะคะพนมมือนะคะแล้วก็กราบไปพร้อมๆกันค่ะสติmsrว่างข้าพเจ้านอบน้อมคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดาบารดาคุณครูบาอาจารย์ บุญมหาศาลท่านมาสเตอร์ดลจิตดลใจ ให้สภาวะของเหล่าข้าพเจ้ารวมลงเป็นสมาธิสติmsr ว่างพร้อมฟังธรรมบรรยายเจ้าค่ะนอบน้อมเจ้าค่ะ
สวัสดี สวัสดีทุกคน เมื่อวานเนาะพูดถึงความไม่รู้ นี่ ก็มา คิดไตร่ตรอง ก็ความไม่รู้นี่มันก็ไม่รู้หลายอย่าง สำหรับในทางโลกโลกเราเนี่ย ความไม่รู้นี่ก็มีเป็นปัญหาเยอะมาก ในเรื่องของทางธรรมเนี่ยมันไม่รู้ในเรื่องของ รูปเรื่องนามเรื่องกายเรื่องใจไม่รู้ว่าไอ้รูปนามขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่มีตัวตนอยู่จริง ในทางธรรมเป็นอย่างนั้น แต่ในทางโลกโลกเราเนี่ยทางที่เราใช้ชีวิตอยู่ประจำวันทุกวัน นะ ไอ้ความไม่รู้ตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่า มาสเตอร์เคยพูดถึงเรื่องการใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆแม้แต่เครื่องมือที่เราได้ทำขึ้นมาเครื่องมือที่ กายใจเราก็เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติ ในเชิงอรรถเชิงธรรมตรงนี้นะ ฉะนั้น ถ้าเราศึกษาธรรมะ นะถ้าวันไหนที่มาสเตอร์พูดเรื่องของธรรมะอันนี้เรามาทำความเข้าใจและตกลงกันนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเรียกว่า ตกลงคือเข้าใจให้ตรงกัน เข้าใจตรงกันนะ รู้ให้เหมือนกันนะ ทำความไม่รู้ให้รู้ให้เหมือนกันคือว่า ถ้าวันไหนที่มาสเตอร์พูดในเรื่องของ ในเชิงธรรมะเนี่ยมันก็จะ พูดเรื่องกายเรื่องใจ ดังนั้นการปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติที่กายที่ใจ นะเครื่องมือในการปฏิบัติธรรมก็คือเรื่องของสติสัมปชัญญะ การมีสติรู้กายรู้ใจ ตรงนี้เลยนะ ก็คือแค่นี้แหละ ไม่ต้องไปใช้เครื่องมืออะไรเลย นะ แต่ถ้าเป็นเครื่องมือในการในเรื่องของพลังงานเรื่องของพลังชีวิตนะเรื่องของ เกี่ยวกับ สุขภาพ เรื่องของการที่เราจะทำให้ สสารพลังงาน นะ ให้มันเปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัยตามคลื่นของมันตรงนี้ ก็คือมันจะอยู่ในเรื่องของเครื่องมือที่มาสเตอร์ได้ ทำขึ้นมา อย่างเช่น เครื่อง vibration เครื่องสั่น ปรับโมเลกุลอันนี้ก็เป็นในเชิงวิทยาศาสตร์ใช่ไหมมันก็เป็นในเชิงแบบ โลกเราเนี่ยแหละ ซึ่งเครื่องมือตรงเนี้ยเขาก็มีกันเยอะแยะมากมายแต่เราเนี่ยวิวัฒนาการเครื่องมือ นะ ในเทคโนโลยีตรงเนี้ยวิวัฒนาการในเครื่องมือเนี่ยมันเหนือชั้นเหนือชั้นเหนือชั้นกว่าคนอื่นๆเขาเนี่ยมันหลายหลายเท่าเยอะแยะมากมายใช่ไหม อย่างขันธิเบศเนี่ย ในเรื่องของ ซาว bass ที่เขาเอามา บำบัดเกี่ยวกับเรื่องของ กายใจนะเขาก็ ใช้ ขันธิเบศที่ต้องเอาไม้มาเคาะมาตีกันอะไรเยอะแยะมากมาย เราก็วิวัฒนาการนะไอ้ขันธิเบศที่เราให้มันเกิดการ vibration เป็นระยะเวลาที่นานๆนานจนกระทั่งเราสามารถที่จะมี สมาธินะสามารถที่จะเรียงตัวโมเลกุลน้ำในร่างกายเราได้ ข้อหนึ่งนะ มีสมาธิสามารถที่จะ vibration คลื่นนี้นะ ไปดูแลบำบัด อวัยวะทั้งหลายในร่างกายเหล่านี้ได้ ทุกอวัยวะเนี่ยมันมีคลื่นของมันอันนี้มาสเตอร์เคย พูดนานมากแล้วทุกคนที่ไหนไหนเขาก็พูดอย่างนี้แหละนะ ในเรื่องของคลื่นของอวัยวะต่างๆตับไตหัวใจม้ามปอดเนี่ยมันมีคลื่นความถี่เสียงของมันที่สามารถที่จะไปบำบัดรักษาดูแลได้ ตัวนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่พุทธศาสตร์ แต่ว่า ในเมื่อเรามีเครื่องมือเราก็ต้องทำเครื่องมือให้มัน วิวัฒนาการให้มัน ถึงที่สุดแต่เครื่องมือตรงนี้ เราก็มาดูว่า ถ้า เราจะรักษาทางกาย รักษาทางกาย ทางพลังงาน ก็ใช้เครื่องมือตรงนี้ แต่ถ้าเราจะใช้รักษาเรื่องของจิตใจ เรื่องของศึกษาเรื่องของธรรมะศึกษาให้หลุดพ้น ศึกษาล้างกิเลสละกิเลสนะเรื่องของกิเลสเรื่องของอวิชชาทั้งหลายเนี่ยนะเราต้องศึกษาด้วย ความเข้าใจความที่เข้าใจว่า กายใจรูปนาม ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะ มัน เป็นของที่ ไม่เที่ยง นะมันเปลี่ยนแปลง มันไม่มีขนาดตัวตนของมันจริงๆมันก็คือมันเป็นความว่างๆมันไม่มีตัวตนอยู่จริง ตรงนี้มันคือสุญญตา สุญญตาคือความว่างจากอัตตาตัวตน อัตตาคือความยึดมั่นในตัวตน ความยึดมั่นในตัวตนมันจะว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตน นะนั้น ถ้าศึกษาธรรมะนี่ ทุกคน ก็ไม่จำเป็น จะต้องมาเอาเครื่องมือมาใช้ ตอนแรกๆเราก็ไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรถูกไหม ศึกษาธรรมะศึกษา หลุดพ้นศึกษาความว่างอย่างเงี้ยศึกษาความว่างนี่เราต้องใช้เครื่องมืออะไรไหม ใช่ไหมเราก็ใช้เครื่องมือที่เป็นกายเป็นใจเราเป็นรูปเป็นนามเป็นเรื่องของสติสัมปชัญญะ และเรื่องขององค์ธรรมต่างๆเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของปัญญาเนี่ยปัญญานี่เอา เครื่องมือไปเปิดแล้วเกิดปัญญาได้ไหมถ้าเราไม่เรียนรู้ เหตุสี่ประการที่พระเจ้าทำไม่ได้นี่พระเจ้าเพิ่งพูดไปเมื่อคืนนี้นะ เนี่ยข้อหนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมใครได้ ท่านไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมใครได้ กรรมใครกรรมมันฉะนั้นเราเองแหละที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงกรรมของเราได้ เนี่ยเปลี่ยนแปลงกรรม เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงกรรมกรรมมันทำไปแล้วมันก็เป็นวิบาก มันก็เป็นผลของกรรมที่มันเกิดขึ้นมาเจตนาเนี่ยเป็น เหตุ เป็นกรรม ถือว่าเจตนาเป็นกรรมฉะนั้น การที่เราจะ เข้าใจในเรื่องของกรรมให้จริงๆนี่ มันก็ มีในเรื่องของ กรรมดีกรรมชั่วใช่ไหมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยแต่ว่า มันมีทั้ง กรรมที่มันอยู่เหนือทั้งกรรมดีกรรมชั่วเนี่ยมันมี เนี่ยกรรมที่เหนือดีเหนือชั่วตรงนี้คือ มันเป็นความว่างมันเป็นความที่ เข้าสู่สภาวะของสุญญตาเข้าสู่สภาวะของ สภาวะของความดับสงบเย็นของกิเลสทั้งหลาย ไม่มีอัตตาตัวตนใช่ไหม ข้อสอง ปัญญาเนี่ย ไม่สามารถยกให้กันได้ สมมติว่ามาสเตอร์เนี่ย ไปท่อง สูตรคูณ มา2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2พอท่องสูตรคูณเสร็จปุ๊บเนี่ย สมมติว่าเราลดตัวเราไปเรียนอยู่ป.2 ป.3 อย่างนี้ใช่ไหมท่องสูตรคูณแม่2แม่3พอเราท่องได้เสร็จปุ๊บ เราก็จะยกไอ้ที่เราท่องได้เนี่ยไอ้สมองเนี่ย หยิบไปใส่ให้เพื่อนเราเนี่ยมันได้ไหมล่ะ มันก็ไม่ได้ เพื่อนเราก็ต้องท่องเองเขา ปัญญามันต้องเกิดจากการที่เขาได้เพาะบ่ม แล้วได้ศึกษาแล้วได้ ทำความเข้าใจ ธรรมวิจยะเนี่ยธรรมวิจยะคือใคร่ครวญในองค์ธรรมหรือว่าใคร่ครวญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราต้องการที่จะปรารถนาจะรู้นั่นแหละเราจะมีปัญญาไปรู้มัน นะ ข้อสาม ความสวยงามของธรรมะไม่สามารถสื่อสารด้วยภาษาได้ ความสวยงาม ความสุขความสำเร็จในเชิงธรรมะจริงๆแล้วเนี่ยนะมันไม่สามารถที่จะสื่อสารด้วยภาษาได้เราจะเอาภาษาอะไรไปพูดมันไม่ได้ นอกจากที่เราจะต้องปฏิบัติให้เข้าถึง จริงๆนะเราต้องปฏิบัติ หมายถึงว่า ปฏิบัติ ยังไงคือต้องปฏิบัติ มีสติว่าง นะมีสติแล้วก็ว่างมีสติรู้เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้ใจ แล้วก็ว่างๆเนี่ยแหละใช่ไหมเนี่ยคือการปฏิบัติ แล้วเดี๋ยวถ้าทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะเห็นสภาวะเองอ๋อ เราจะเห็น ไอ้จิตที่ว่างมันก็ส่วนหนึ่งไอ้จิตรู้จิตว่างจิตอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเห็นไปเรื่อยๆแล้วไม่สามารถไปพูดคุยหรือว่าใช้ภาษาพูดกันนะมันไม่ได้ แต่หลักการเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกันโดยหลักการมันเหมือนกัน ข้อที่สี่นี่ เหตุสี่ประการใช่ไหมนี่ข้อสี่แล้ว คนที่ไม่มีวาสนา ไม่สามารถที่จะศึกษาธรรมะได้ ถ้าคนไม่มีวาสนาจริงนะเราจะเค้นเท่าไหร่เราจะบอกเท่าไหร่ เราจะ ยื้อ เท่าไหร่ดึงเท่าไหร่ มันก็ช่วยเขาไม่ได้จริงๆตรงนี้เราต้องยอมรับนะงั้น เมื่อคืนนี้มาสเตอร์ก็พูดนะเรื่องสี่ประการนี้นะ เหมือนกับ ฝนตก นะ ฝนตก ทุกวันนะฝนตก ใส่ในต้นหญ้าที่มันไม่มีราก ต้นไม้ที่มันเขาตัดรากถอนโคนหมดแล้ว แล้วก็ฝนตกใส่ตกใส่ตกใส่มันไม่มีประโยชน์ ตรงนี้ก็ ให้ทุกคน ลองใคร่ครวญดูนะ ทั้งคนเก่าๆคนทั้งคนเก่าคนใหม่นะ ลองใคร่ครวญดูไอ้สี่ประการเนี่ยบางที มันก็ใช้ได้ทั้งทางโลกและก็ทางธรรมแหละนะ มีความรู้จริงเห็นแจ้ง ความรู้รอบรู้อะไรต่างๆบางทีมันก็ไปหยิบไปใส่กันได้ คนคนนั้นต้องค้นคว้า ด้วยตนเอง แล้ววาสนาถ้าไม่ทำมามันก็ไม่ได้ไม่ได้มันก็ไม่ได้ ถ้ามันไม่ได้มันก็จะไม่ได้ นะแต่วาสนาเนี่ย ถ้าลดอัตราลงไปเนี่ยนะ ลดอัตราลงไป ลดอัตราตัวตนลงไป นะ แล้วก็ศึกษา แล้วมีความศรัทธา ตรงนี้เนี่ย ยังพอที่ จะดึงไว้อยู่กันได้ แต่ถ้าละ คนที่ ไม่วาสนาด้วยแล้วก็อัตราหนาๆประมาณอย่างนี้นะ แล้วก็ ไม่มีความใส่ใจไม่มีความสนใจไม่ได้มีความเพียร มันก็มีเหตุมันมีเหตุปัจจัยหลายประการอยู่เหมือนกันนะตรงนี้ ก็ให้ทุกคน เข้าใจ ไปด้วยฉะนั้นต่อไปนี้ถ้ามาสเตอร์พูดถึงเรื่องของพลังงานเรื่องของแคลอรี่พลังงานเนี่ยมาสเตอร์จะพูดว่า เรื่องของพลังงานเนี่ย เวลาใช้แล้วมันหมดไป ใช้แล้วมันหมดไปเราจำเป็นต้องชาร์จกลับเข้ามาใหม่ นะ คือ เราเคยสังเกตไหมว่านัก อยู่ที่ นักบินอวกาศเนี่ย นะเวลาเขาอยู่ในอวกาศเนี่ยเขาไม่เดือดร้อนเรื่องน้ำนะ น้ำเนี่ยในร่างกายเวลา เราดื่มน้ำเข้าไปแล้วฉี่มาเขาก็เอาฉี่เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขามีวิธีการเนี่ยใช่ไหม กลั่น น้ำกลับมาได้ฉี่ทิ้งไปฉี่ออกไปเนี่ยแล้วเขาเอาเก็บฉี่แล้วกลับเอามาให้เป็นน้ำเหมือนเดิมเลย แล้วก็เอามากลับมากินได้มาได้ น้ำเนี่ยมันไม่หนีมันไม่ไปไหน มันไม่หายไปไหน นะ มันก็กลายเป็นความชื้นกลายเป็นอยู่รอบๆของมันแหละมันไม่ไปไหน แต่พลังงาน เนี่ยเวลาเราวิ่งออกกำลังกายเนี่ย วิ่งวิ่งไปเนี่ยมันก็หมดไปแคลอรี่มันต้องมีการใช้ไปใช้ไปใช้ไป เราจะต้องกินอาหารที่มันมีแคลอรี่ใช่ไหม กินแป้งคาร์โบไฮเดรตอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเอาไปเป็นพลังงาน ตรงนี้เนี่ยสำคัญทุกคนอันนี้เราต้องเข้าใจว่าพลังงานเนี่ยเราใช้แล้วก็หมดไปใช้หมดไปใช้ไปใช้ไปใช้ไปจะต้องมีอะไรมาชดเชยกับจากกับแคลอรี่ตัวนี้ นะแล้วพลังงานชีวิตก็เหมือนกัน ใช้ไปใช้ไปใช้ไปมันก็ต้องมีอะไรมาชดเชยทดแทน พลังงานมันเปลี่ยนรูปได้เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็พูด บ่อยพูดเรื่อยๆพลังงานเปลี่ยนรูปได้พลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงาน กลพลังงาน คลื่นสนามแม่เหล็กเป็นพลังงาน ไปกระตุ้นพลังงานหินบำบัดต่างๆจนกระทั่งเกิดเป็นคลื่นพลังงาน ของ พลังชีวิตเอามาชาร์จ เข้าสู่พลังชีวิตสามารถที่จะ อะไรเยอะแยะมากมาย พลังของฮวงจุ้ยอย่างเงี้ย ทุกคนที่เขาไม่เชื่อเพราะเขาไม่รู้ ไอ้คนที่ไม่เชื่อไม่รู้เนี่ยบางคนก็จะบอกว่า เสาไฟฟ้าที่มีหม้อแปลงไฟฟ้าอยู่หน้าบ้าน เนี่ย มันดีไหม